ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ Leicester City เริ่มต้นกันที่ ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านย่อมเป็นบททดสอบของทุกชีวิตบนโลกใบนี้ ไม่เว้นแม้แต่สโมสรฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ อย่างเลสเตอร์ซิตี้จิ้งจอกสยาม ที่เคยสร้างเทพนิยายอันน่าเหลือเชื่อบนเวที Premier League เมื่อฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสิบหก พวกเขาเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้าย เมื่อต้องร่วงหล่นจากลีกสูงสุดอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า ซัมเมอร์ที่ผ่านมาจึงเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากอย่างยิ่งสำหรับแฟนบอลนอกสนาม เปรียบเสมือนพายุที่โหมกระหน่ำซัดเข้าใส่เรือลำงามที่กำลังออกทะเลลึก แต่ถึงกระนั้นบนผืนหญ้า พวกเขากลับแสดงให้เห็นถึงสัญญาณที่ดีบางอย่าง ภายใต้การนำของรูทวานนิสเตอรอย และผู้สืบทอดมาติซิฟูเอนเต การเตรียมความพร้อมก่อนการกลับคืนสู่สมรภูมิแชมเปี้ยนชิพนั้น จิ้งจอกสยามได้พิสูจน์ตัวเองในสนามด้วยผลงานอันน่าประทับใจ พวกเขาคว้าชัยชนะไปถึง ห้า จาก หก นัดในเกมพรีซีซั่น ซึ่งถือเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมอย่างยิ่ง เมื่อพิจารณาถึงความผันผวนของสถานการณ์ การพ่ายแพ้เพียงครั้งเดียวเกิดขึ้นในการฝึกซ้อมที่ออสเตรีย โดยพวกเขาแพ้ให้กับทีมจากเยอรมันอย่างเคิลน์ไป สามต่อหนึ่ง แต่ทว่าพวกเขาก็แก้ตัวได้อย่างรวดเร็ว ด้วยการเปิดบ้านเอาชนะยักษ์ใหญ่จากเซเรียอาอย่างฟิออเรนติน่าไป สองต่อศูนย์ บนผืนแผ่นดินอังกฤษ ในเกมนั้น จอร์แดนอายู และอับดุลฟาตาวู ซึ่งเพิ่งฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บเอ็นหัวเข่าระยะยาว กลับมาทำผลงานได้อย่างโดดเด่น และเป็นผู้ทำประตูชัยให้ทีม นี่คือสัญญาณแรกที่บ่งบอกว่า แม้เรือจะโคลงเคลง แต่ลูกเรือก็ยังคงยืนหยัดอย่างแข็งแกร่ง ท่ามกลางความหวังที่เริ่มผลิบาน สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดของเลสเตอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้ คือการเปลี่ยนแปลงของขุมกำลังสำคัญ หากจะกล่าวให้กระชับที่สุด ยิ่งพูดน้อยยิ่งดีสำหรับแฟนบอลเรื่องที่เกิดขึ้นนอกสนาม การจากไปของตำนานอย่างเจมี่วาร์ดี้ในรูปแบบฟรีเอเย่นต์คือการสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดในตลาดซื้อขายอันน่าโหดร้ายของสโมสร วาร์ดี้ไม่ได้เป็นเพียงศูนย์หน้าผู้ทำประตู แต่เขาคือสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นและหัวใจของทีมตลอดหลายปีที่ผ่านมา การที่นักเตะระดับตำนานผู้เป็นหัวใจสำคัญของทีมจากไปโดยไม่มีค่าตัว ย่อมสร้างช่องว่างที่ไม่ใช่แค่เรื่องจำนวนประตู แต่เป็นเรื่องของจิตวิญญาณ และความเป็นผู้นำที่หาใครมาทดแทนได้ยาก นี่คือรอยแผลเป็นที่อาจต้องใช้เวลาเยียวยานานทีเดียว นอกจากเจมี่วาร์ดี้แล้ว เลสเตอร์ยังได้ปล่อยตัวผู้เล่นคนอื่นๆ ออกไปอีกหลายราย เพื่อปรับสมดุลและลดภาระค่าใช้จ่าย คอเนอร์โคดี้กองหลังจอมเก๋าถูกขายให้กับเร็กซัมซึ่งเป็นคู่แข่งในแชมเปี้ยนชิพรายใหม่ของพวกเขา เช่นเดียวกับแมสเฮอร์แมนเซนผู้รักษาประตูอนาคตไกล ที่ตกลงย้ายไปร่วมทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยค่าตัวสูงถึง สิบแปด ล้านปอนด์หรือบางรายงานก็ระบุที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์ การจากไปของเฮอร์แมนเซนถือเป็นการเสริมสภาพคล่องทางการเงินครั้งสำคัญให้กับสโมสรในช่วงเวลาที่เปราะบางนี้ รายชื่อผู้เล่นที่โบกมือลา King Power Stadium ยังคงไม่หมดเพียงเท่านี้ แดเนียล ไอเวอร์เซนย้ายไป Preston North End แบบไร้ค่าตัว เช่นเดียวกับแดนนี่วาร์ดที่ตามโคดี้ไปเร็กซัม แบรดยังย้ายไปบริสตอลโรเวอร์สและโทมัสวิลสันบราวน์ถูกปล่อยยืมตัวไปสวินเดนทาวน์ที่น่าสนใจคือวิลฟริดนินดิดีกองกลางตัวเก่ง ก็ได้ย้ายไปเบสิกทัสในลีกตุรกีด้วยค่าตัวที่ไม่เปิดเผย การเสียผู้เล่นหลักหลายคน รวมถึงวาร์ดี้และนินดิดีซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของทีม ย่อมสร้างความท้าทายอย่างใหญ่หลวงให้กับมาติซิฟูเอนเต้ ในขณะที่ขาออกมีมากมายราวกับน้ำหลาก แต่ทว่าการเสริมทัพของเลสเตอร์กลับสวนทางกันอย่างสิ้นเชิง การเสริมทัพใหม่ก่อนเกมเปิดฤดูกาลกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นั่นคืออาสเมียเบโกวิช ผู้รักษาประตูจอมเก่ามากประสบการณ์ที่ย้ายมาจากเอเวอร์ตันแบบไร้ค่าตัว การได้เบโกวิชเข้ามาเติมเต็มตำแหน่งผู้รักษาประตูที่แมสเฮอร์แมนเซนทิ้งไป โดยไม่ต้องเสียค่าตัวแม้แต่แดงเดียว สะท้อนให้เห็นถึงข้อจำกัดทางการเงิน และนโยบายการทำทีมที่ต้องรัดเข็มขัดอย่างหนัก หากมองในแง่การเงิน ตัวเลขที่ปรากฏชัดเจนคือเลสเตอร์ซิตี้ไม่ได้ใช้เงินแม้แต่ปอนด์เดียวในการซื้อนักเตะใหม่ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า แต่พวกเขากลับมีรายรับจากการขายนักเตะรวม ยี่สิบ ล้านปอนด์ ส่งผลให้พวกเขามี net spend ติดลบถึง ยี่สิบ ล้านปอนด์ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นสโมสรที่ได้เงินเข้ากระเป๋า ไม่ใช่เสียเงินในตลาดซื้อขายครั้งนี้ ซึ่งในยุคฟุตบอลสมัยใหม่ที่เต็มไปด้วยการใช้จ่ายมหาศาลเช่นนี้ ถือเป็นภาพที่ค่อนข้างแปลกตา และอาจเป็นผลพวงจากสถานการณ์ที่สโมสรถูกปรับตกชั้น รวมถึงมีข่าวลือที่น่ากังวลเกี่ยวกับการถูกหักคะแนน
การเปลี่ยนแปลงตัวผู้จัดการทีมก็เป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญของเลสเตอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้ รูทแวนนิสเตอรอยตัดสินใจแยกทางกับสโมสร และมาตินซิฟูเอนเตส อดีตกุนซือ คิว พี อาร์ ได้ก้าวเข้ามาทำหน้าที่แทนตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม แม้จะเพิ่งเข้ามาคุมทีมได้ไม่นาน ซิฟูเอนเตส ก็ได้แสดงให้เห็นถึงปรัชญาและแนวทางที่ชัดเจน ในเกมปรีซีซั่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในนัดที่เอาชนะฟิโอเรนติน่า เขาได้ใช้ระบบ สี่ สาม สาม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพอันยอดเยี่ยม ภายใต้การนำของซีฟูเอนเตส ผู้เล่นดูเหมือนจะพัฒนาขึ้นอย่างมาก พวกเขาเน้นการเพรสซิ่งสูง และใช้การสลับตำแหน่งเพื่อสร้างความได้เปรียบ แม้ว่าการปรับตัวให้เข้ากับปรัชญาใหม่นี้ต้องใช้เวลา แต่ผู้เล่นอย่างฟาตาอูและเอลคานูสก็ดูเหมือนจะเข้ากันได้ดีกับแนวทางนี้ ชัยชนะเหนือฟิโอเรนติน่าเป็นหลักฐานที่ชัดเจน ถึงการเปลี่ยนแปลง เลสเตอร์เริ่มเกมด้วยการเพรสซิ่งสูงทันที เพื่อบีบพื้นที่และตัดทางเลือกในการเล่นของคู่ต่อสู้ ประตูเปิดของอายูก็มาจากจังหวะที่ฟาตาอู บังคับให้คู่แข่งเสียบอลในแดนสูง ซึ่งทำให้ฟิโอเรนติน่าอยู่ในสถานการณ์ที่เปราะบาง ฟาตาอูยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในการดวลเดี่ยวกับกองหลัง ความ explosiveness ของเขาเป็นสิ่งที่คู่ต่อสู้รับมือได้ยาก ซึ่งนำไปสู่การทำประตูที่ สอง ของทีม เมื่อเขาใช้ทักษะอันยอดเยี่ยม เลี้ยงหลบคู่แข่งและปั่นบอลเสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงาม เช่นเดียวกัน เอลคานูสก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการผ่านบอลที่หลากหลาย wonderkid ผู้นี้มักจะสลับตำแหน่งไปเล่นในพื้นที่ที่ลึกลงไป เพื่อช่วยในการหมุนเวียนบอลและผสมผสานการเล่นกับเพื่อนร่วมทีม จอร์แดนอายูเองก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมภายใต้ซิฟูเอนเตสในบทบาท False Nine เขาสามารถลงมาเชื่อมเกมระหว่างแนวรับและแนวรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามแม้จะมีข้อดีมากมาย แต่ทีมของซิฟูเอนเตสก็ต้องเผชิญกับปัญหาบางอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาการบาดเจ็บของกองหลังหลายราย ลุคโทมัสอาจได้รับโอกาสลงสนาม แต่เขาก็อาจเป็นปัญหาได้เช่นกัน เนื่องจากเขาไม่มีทักษะทางเทคนิคที่มากพอสำหรับระบบการเล่นนี้ ซิฟูเอนเตสได้เปิดเผยว่าริคาโด เพเรราและวิกเตอร์ คริสเตียนเซนจะพลาดการลงสนามในเกมวันอาทิตย์นี้ แม้ว่าจะไม่ได้รับบาดเจ็บระยะยาว แต่การขาดหายไปของพวกเขาในเกมเปิดฤดูกาลย่อมส่งผลกระทบอย่างแน่นอน ในทางกลับกัน เจมส์ จัสตินจะพร้อมลงสนาม และน่าจะปรับตัวเข้ากับระบบได้ดี เนื่องจากความสามารถในรุกและตัดเข้าในของเขา จากสถานการณ์อาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้น คาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของเลสเตอร์ซิตี้ที่จะลงสนามพบเชฟฟิลด์เวนส์เดย์มีดังนี้ ผู้รักษาประตู ยาคูบ สโตลาชิก แบ็คขวา ฮัมซา ชาวเดรี เซนเตอร์แบ็คขวา คาเลบ โอโคลี เซนเตอร์แบ็คซ้าย แจนนิก เวสเตอร์การ์ด แบ็คซ้าย เจมส์ จัสติน มิดฟิลด์ตัวรับ บูบาคารี ซูมาเร่ มิดฟิลด์ตัวรับ ออลิเวอร์ สคิป ปีกขวา อับดุล ฟาตาอู มิดฟิลด์ตัวรุก บิลาล เอลคานูส ปีกซ้าย สเตฟฟี่ มาวิดิดี กองหน้า จอร์แดน อายุ
การจัดทัพนี้สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของซีฟูเอนเตสที่จะผสมผสานผู้เล่นที่มีประสบการณ์ กับดาวรุ่งยาคูบสโตลาชิก ได้รับความไว้วางใจให้ยืนเฝ้าเสา แทนที่แมสเฮอร์แมนเซนที่ย้ายออกไป และแอสเมียเบโกวิชที่เพิ่งเข้ามา การที่แมสเฮอร์แมนเซนยังคงเป็นผู้รักษาประตูตัวจริงในเกมพรีซีซั่นนัดสุดท้าย แม้จะมีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมก็ตาม อาจหมายความว่าซีฟูเอนเตสมีแผนสำรองที่ดี หรืออาจจะยังให้โอกาสพิสูจน์ตัวเอง หากเบโกวิชยังไม่พร้อมเต็มร้อย ส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กเคเลบโอโคลีและยานิกเวสเตอร์การ์ดที่รักษาคลีนชีตได้ในเกมกับฟิโอเรนติน่าย่อมได้รับความไว้วางใจให้จับคู่กันต่อไป พวกเขาคือความหวังในการสร้างความมั่นคง ทั้งในยามมีบอลและไม่มีบอล ลูคโทมัสและฮัมซาชาวเดรีที่เคยยืนเป็นแนวรับในเกมก่อน น่าจะยังคงได้รับโอกาส โดยชาวเดรีคาดว่าจะได้รับบทบาทแบ็คขวา และเจมส์จัสตินที่หายเจ็บกลับมาจะได้ประจำการในตำแหน่งแบ็คซ้าย ซึ่งจะช่วยเติมเต็มเกมรุกทางกราบซ้ายได้เป็นอย่างดี ในแดนกลาง บูบาคารี ซูมาเร่ จะทำหน้าที่เรจิสตาหรือตัวคุมจังหวะ โดยแฮร์รี่ วิงส์ต้องนั่งสำรองไปก่อน โอลิเวอร์ สกิป และบิลาล เอลคานูส จะคอยเติมเต็มในแดนกลาง โดยเอลคานูสจะเป็นตัวขับเคลื่อนเกมรุกในบทบาทมิดฟิลด์ตัวรุก ด้านแนวรุก คู่หูที่เคยสร้างความตื่นตาตื่นใจในแชมเปี้ยนชิพเมื่อ สอง ฤดูกาลก่อน อย่างสเตฟี่ มาวิดิดี และอับดุลฟาตาวู จะกลับมาประจำการในตำแหน่งปีกซ้ายและปีกขวาตามลำดับ โดยมีจอร์แดนอายูยืนเป็นกองหน้าตัวเป้า นี่คือทีมที่ซิฟูเอนเตสคาดหวังว่าจะสามารถสร้างผลงานที่ดีในเกมเปิดฤดูกาลและเป็นการเริ่มต้นเส้นทางในการกลับสู่ Premier League อีกครั้ง นอกจากเรื่องของตัวผู้เล่นและแท็กติก อีกหนึ่งประเด็นที่สร้างความฮือฮาไม่น้อยช่วงนี้ คือการแต่งตั้งกัปตันทีมคนใหม่ มาทิส ซิฟูเอนเตส ได้แต่งตั้งริคาโด เปเรรา แบ็คขวาชาวโปรตุเกส ให้เป็นกัปตันทีมคนใหม่ของเลสเตอร์ซิตี้ เขาจะเข้ารับตำแหน่งต่อจากเจมี่ วาร์ดี้ผู้เป็นตำนาน การตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากการปรึกษาหารือกัน ระหว่างซีฟูเอนเตสและนักเตะในทีม นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ริคาโดสวมปลอกแขนกัปตันทีม เขาเคยเป็นรองกัปตันทีมในฤดูกาลที่คว้าแชมป์แชมเปี้ยนชิพเมื่อ สอง ปีที่แล้ว โดยมีวาร์ดี้และมาร์คอัลไบรตันเป็นกัปตันและรองกัปตัน ริคาโดอยู่กับสโมสรมา เจ็ด ปีแล้ว มีเพียงฮัมซาชาวเดอรี่เท่านั้นที่ลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่มานานกว่าเขา ซิฟูเอนเตสให้เหตุผลในการเลือกริคาโดว่า เขามีทั้งคุณภาพ ประสบการณ์ และได้รับการเคารพจากเพื่อนร่วมทีม อาชีพของเขาบ่งบอกทุกอย่าง ซิฟูเอนเตสกล่าว เขาเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพ อยู่กับสโมสรมานาน เขารู้จักห้องแต่งตัวเป็นอย่างดี กุนซือยังเสริมอีกว่า จากที่ผมเห็นและจากการพูดคุยกัน ผมเห็นว่าเขาเป็นมืออาชีพที่ยอดเยี่ยม ได้รับความเคารพจากผู้เล่น และมีความมุ่งมั่นต่อสโมสร นี่ทั้งหมดทำให้การตัดสินใจที่ง่ายดาย
แต่เหมือนฟ้ากลั่นแกล้ง กัปตันคนใหม่กลับไม่สามารถลงสนามได้ในเกมเปิดฤดูกาลวันอาทิตย์นี้กับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์เนื่องจากอาการบาดเจ็บทำให้ปลอกแขนกัปตันจะต้องถูกส่งมอบให้กับผู้เล่นคนอื่นในกลุ่มผู้นำเจ็ดคนของสโมสร ซิฟูเอนเตสไม่ได้เปิดเผยรายชื่อทั้งหมด แต่เป็นที่เข้าใจกันว่าจอร์แดนอายูและฮัมซาชูดูรีเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มผู้นำ โดยคาดว่าชูดูรีจะเป็นผู้สวมปลอกแขนกัปตัน หากเขาได้ลงสนามในวันอาทิตย์ ซิฟูเอนเตสอธิบายว่า วัตถุประสงค์ของกลุ่มผู้นำนี้ก็คือ หากกัปตันทีมอย่างริคาโดไม่สามารถลงสนามได้ ก็จะมีคนอื่นที่สามารถสวมปลอกแขนได้ เขาเน้นย้ำว่ากลุ่มนี้มีสมาชิก เจ็ด คน เพราะเขาไม่ชอบการเสมอ และต้องการให้มีคนตัดสินใจที่ดีเสมอ
กลุ่มนี้เป็นการผสมผสานระหว่างผู้เล่นที่มีประสบการณ์ และผู้เล่นอายุน้อย รวมถึงผู้เล่นที่อยู่กับสโมสรมานาน และผู้เล่นที่เพิ่งย้ายเข้ามา นี่แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของซิฟูเอนเตสที่ต้องการสร้างโครงสร้างความเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งและหลากหลายภายในทีม ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในช่วงเวลาของการสร้างทีมขึ้นมาใหม่ ในขณะที่การเตรียมทีมและการเปลี่ยนแปลงภายในกำลังดำเนินไป ตลาดซื้อขายนักเตะก็ยังคงคุกรุ่นด้วยข่าวลือต่างๆ ล่าสุดเลสเตอร์ซิตี้มีข่าวว่ากำลังวางแผนที่จะปาดหน้า คว้าตัวแคลลัมดอย กองหลังดาวรุ่งจากแมนเชสเตอร์ซิตี้และทีมชาติอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด ดอยเป็นนักเตะที่แฟนเลสเตอร์รู้จักดีอยู่แล้ว เนื่องจากเขาเคยมาเล่นกับทีมในรูปแบบการยืมตัวเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ และลงสนามในแชมเปี้ยนชิพไป สิบเจ็ด นัด การที่ดอยเป็นนักเตะเท้าซ้าย และมีความสามารถหลากหลาย ทั้งการเล่นในตำแหน่งแบ็กหรือเซนเตอร์แบ็กย่อมเพิ่มคุณค่าให้กับเขาอย่างมหาศาลในระดับสูงสุดของวงการฟุตบอล มีรายงานว่าเขาถูกประเมินค่าตัวอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ ล้านปอนด์ นอริชซิตี้เป็นสโมสรที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเขาบ่อยที่สุด และดอยก็ดูเหมือนจะเปิดใจที่จะย้ายไปที่นั่น แต่เลสเตอร์และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็มีความคิดอื่น หากพิจารณาจากสถานการณ์ของเลสเตอร์ในตอนนี้ คำถามคือ การเสริมทัพในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเป็นสิ่งที่สำคัญอันดับต้นๆจริงหรือไม่ แม้ว่าดอยจะเป็นผู้เล่นที่มีศักยภาพสูง และมีแนวโน้มที่จะก้าวขึ้นเป็นนักเตะระดับ Premier League ในอนาคต แต่เมื่อมองไปยังรายรับจากการขายนักเตะที่เข้ามาถึง ยี่สิบ ล้านปอนด์ และการไม่ได้ใช้จ่ายในการซื้อผู้เล่นใหม่เลย การทุ่มเงิน แปดถึงสิบ ล้านปอนด์เพื่อซื้อกองหลังอีกคน อาจจะต้องพิจารณาถึงความจำเป็นเร่งด่วน เมื่อเทียบกับตำแหน่งอื่น ๆ ที่อาจขาดแคลนมากกว่า อย่างไรก็ตาม การได้ผู้เล่นที่มีคุณภาพ และเคยเล่นในแชมเปี้ยนชิพมาแล้ว ย่อมเป็นประโยชน์ในการปรับตัวเข้ากับทีม สุดท้ายนี้ การประเดิมสนามในแชมเปี้ยนชิพฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ของเลสเตอร์ซิตี้จะเป็นนัดสุดท้ายของสุดสัปดาห์เปิดฤดูกาล โดยพวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ จิ้งจอกสยามถูกปรับตกชั้นมาจากการจบอันดับที่ สิบแปด ใน Premier League และยังคงมีรายงานที่น่ากังวลเกี่ยวกับการถูกหักคะแนน ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อเส้นทางการกลับสู่ลีกสูงสุดของพวกเขา ในทางกลับกันเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ที่จบอันดับ สิบสอง ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ก็ต้องเผชิญกับปัญหามากน้อยตามกัน ทั้งปัญหาการจ่ายค่าจ้างล่าช้า และการจากไปของผู้จัดการทีมยอดนิยมอย่างแดนนี่โร ที่ทำให้เฮนริกเพเดอร์สันต้องเข้ามารับช่วงต่อในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ผู้เล่นหลายคนก็ย้ายตาม role ออกไป อย่างไรก็ตาม การที่แบร์รี่แบนนันกองกลางตัวคุมเกม ตัดสินใจต่อสัญญาใหม่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ถือเป็นข่าวดีท่ามกลางกระแสการจากไปของผู้เล่น การคาดการณ์สกอร์ในเกมเลสเตอร์พบเชฟฟิลด์เวนส์เดย์จากโทนี่อินเซนโซผู้เชี่ยวชาญด้านแชมเปี้ยนชิพคือผลเสมอ ศูนย์ศูนย์ ซึ่งเป็นผลที่บ่งบอกถึงความเหนียวแน่นของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ที่จะมาสู้กับเลสเตอร์อย่างดุเดือด ผลเสมอเช่นนี้ย่อมสร้างความผิดหวังเล็กน้อยให้กับแฟนเลสเตอร์ ที่คาดหวังถึงการเริ่มต้นที่สวยงามในบ้าน แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายของลีกแชมเปี้ยนชิพที่การเริ่มต้นใหม่มักจะไม่ง่ายอย่างที่คิด ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร เกมนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นบทใหม่ของเลสเตอร์ซิตี้ในเส้นทางที่พวกเขาต้องพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง เพื่อกลับไปยืนในจุดที่เคยเป็นจิ้งจอกสยามผู้ยิ่งใหญ่แห่ง Premier League